นะคะกำลังรอแน็กกี้มาอยู่นะคะ ทุกคนกำลังเตรียม คนถือเค้กวันนี้นะคะเป็นหง ตื่นเต้นกันมากเลย
โอ้โหนี่ไม่รู้เลยสักแมวพุ่งเลยดิเขาแมวพุ่งเลยแหมกับ
เฮ้ยเหมือนแห่อะไรสักอย่างอ่ะ อย่าเพิ่ง
ร้องไว้เอาทีซีร้องไว้
หาไม่เจอ วันนี้นะคะก็เตรียมพร้อมรอแน็กกี้กำลังเดินทางมาแล้วนะคะ
ต้องไปยืนฟองหน้าพาซ่า
นี่นะคะเค้กพี่โหนเป็นคนถือเค้กเนาะ เหมือนเป็นสวรรค์ 20 ปี นางฟ้าทำ
ละลายแล้วเนี่ย
พี่โหนบอกว่า
ละลายหมดแล้ว
จะละลายแล้วสิ
เราจะโผล่กันบ้างหรือจะยังไง
พี่นายอะไร
แถวซ้ายขวาก็ใส่ก็หลบกันแล้วนี่
มุมข้ามหล่อมากพี่นาย เมื่อไหร่นารูโตะจะมาเนาะ โอ๊ย
เรื่องตกใจ ปัญญาอ่อน Happy
เนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิด
ไม่อยู่ข้างหลัง
ขอให้น้องมีความสุข
ขอเชิญแน็กกี้อวยพุง
ไว้ก่อน
ขอให้มีความสุขนะครับ
แกทั้งตำบล
ขอให้งานเยอะๆขอให้มีคนรักเยอะๆตลอดไปนะครับน้องแน็กกี้ คุณโหนะครับ
เบื้องหลังจริงๆ
อยากให้ มีงานเยอะๆ เชิญทางนี้ครับแน็กกี้
เป่าเค้กก่อนไหม
เป่า มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ มีเซอร์ไพรส์มาให้ฟังใกล้ๆ
เอาให้จบนะ โอ้ นั่ง
ดูเวลาด้วย
นั่งไหมนั่งไหม
ครึ่งชั่วโมงอะเซอร์ไพรส์เนี่ย